โอไฮโอทุกคนกลับมาพบกับ TCCWILLPLAY อีกแล้ว วันนี้มาอยู่ในเกม Pet Fighter Simulator ตอนที่2 ตอนนี้ผมก็เล่นได้มาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะ ก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมมากมายที่จะมาบอกทุกคนกัน อ่ะ มาดูกันดีกว่า โอเค ก็มาในส่วนแรกกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของสัตว์เลี้ยงในช่องแรกนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีค่าสถานะต่างๆมากมาย โดยเฉพาะข้างล่าง ข้างล่างก็คือ ไอ วี นั่นเอง ใครที่เล่นโปเกมอนน่าจะรู้กันดีว่ามันเป็นคือค่าสถานะที่ตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ ห้า ดาวสูงสุดแน่นอนเกมนี้ แล้วก็แนะนำเลยว่าต้องเป็น ห้า ดาวนะถึงจะดี แล้วก็จะมีส่วนของเป็นสีฟ้ากับสีชมพูด้วยนะ เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนเป็นลบอันไหนเป็นบวกนะ หรือว่าจะเป็นบวกน้อยบวกมาก เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะ โอเค มาดูตัวที่สองกัน ตัวที่สองเห็นไหม ค่าสถานะก็จะได้ดีกว่า นี่ผมได้ตัวที่สองที่เป็นตัวสายฟ้าจากตรงนี้ นี่ อันนี้ก็เหมือนตู้กาชาแหละ เราก็แค่กดเข้าไปสุ่มตัวละครโดยใช้ประมาณเหมือน สองพัน คริสตัลสีฟ้า ซึ่งสุ่มได้ตัวอะไรก็มาลุ้นอีกทีนะ ผมเนี่ยได้แต่บอลสีฟ้าอันแรกทุกทีเลยอะไม่ค่อยได้ตัวดีๆเลยอะถ้าได้ตัวดีๆก็บอกผมด้วยนะ โอเค ตัวต่อไปเป็นนี่น้องหอยเห็นไหม มีสถานะ ห้า ดาวถึง สอง อันด้วยกัน นั่นก็คือ defense แล้วก็หลบหลีก โอ้โหสวยเลยนะ ถ้าได้ ห้า อันที่แบบ ไม่อยากจะคิดนะนะ ค่า status ที่สูงที่สุดอะนะ มันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วอะเห็นไหมสวยๆเลยนี่ขนาดแค่ตัวธรรมดานะเนี่ย เสียดายไม่มีเลือดเลยอะแต่ว่ามาราวๆนี้ก็ยังไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะ แต่แค่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ แล้วก็ตัวหลักของทุกคนก็จะมีสมดุลนะ สามดาวทุก status เห็นไหมก็จะเห็นได้ว่าดาวของแต่ละตัวละครของแต่ละ status เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ แม้จะเป็นตัวละครเดียวกันก็ตาม โอเคนะ ก็ขอให้ได้ ห้า ดาวกันหลายๆ status ก็แล้วกัน จะได้แบบมี status ที่สูงๆมาเล่นกันมา มาดู map กันเลย map แรก เห็นไหม map แรกก็จะเป็นตัวที่มีอัปเกรดของสเปรย์สเปรย์ที่ไว้ใช้ฮิวเลือดของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง เนี่ย นี่นะ เข้า unique ช่องแรก แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นี่ อันนี้มันบอกว่าเก็บ ยี่สิบห้าทับยี่สิบห้า แล้วเราก็กดใช้ปุ๊บ อันที่สองปุ๊บ เห็นไหม ก็จะใช้ไปแล้วสองอัน ก็คือ ยี่สิบสามทับยี่สิบห้า ก็คือใช้ได้อีก ยี่สิบสาม ครั้งนั่นเอง ส่วน map แรกเนี่ย มันจะขึ้นโชว์ว่าตรงเนี้ยสามารถอัปเกรดได้นะ อัปเกรดสเปรย์ที่เราใช้ฮิวเนี่ย ตามจำนวนครั้งเลยเห็นไหม ผมอัพมาแล้วสาม บวกห้าความจุต่อเลเวลเนี่ย แสดงว่าตอนแรกอะอาจจะได้สักประมาณ สิบ ครั้ง อืม ตอนนี้เป็น ยี่สิบห้า แล้วเห็นไหม บวกอีกสาม ก็ให้มาอัปเกรดกันตรงนี้กันด้วยนะ หลังๆเราจะได้แบบว่าฮิวสบายๆ โอเค map สอง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า นี่ข้างหน้านะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนสระน้ำ โอเค เราก็เข้าไปข้างในนะ เนี่ยมันจะเป็นการรวมหิน skill ซึ่งหิน skill เนี่ยได้จาก skill box ตรงส่วนนี้ เปิดปุ๊บ น่าจะใช้ประมาณห้าอัน นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รวมกันเป็นระดับ C เห็นไหม มันจะเป็นระดับ น่าจะเป็นการไล่ระดับตั้งแต่ระดับ D ขึ้นไปอะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดที่ A หรือเปล่า ต้องลองดู นี่ เดี๋ยวก็จะเป็นการรวมหินให้ดูนะ เอา D ห้าอันรวมกันเป็น C หนึ่งอัน และชื่อ skill ก็จะเปลี่ยนด้วยนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่า skill น้ำของ D จะเหมือนกับ skill น้ำของ C ซึ่งต่างกัน ก็จะเป็นชื่อ skill อื่นไปเลย มา เปิดตุ่มให้ดู เนี่ยเห็นไหม จากการเปิดหีบตอนนี้นะ ก็ได้เป็น D ตลอดเลยนะ ไม่เห็นได้ C ก็คิดว่าจะได้ D อย่างเดียว เนี่ย แล้วก็มาบวกกันห้าอันเหมือนเดิม ปึ๊บ นะ ก็จะได้เป็น C นี่ แล้วทีนี้เราก็เอาระดับ C ห้าอัน มารวมกันเป็นระดับ B เห็นไหม มา แล้วก็สุ่มกันว่าจะได้เป็น skill อะไร มา ดูกันดีกว่า ปึ๊บ เอ้ย ล้อโคลน ธาตุดิน ธาตุดินได้ใช้ ได้ใช้ น้อง เหมือนตัวสายฟ้าข้างหลังเราเนี่ย ได้ใช้แน่นอน จะเรียกว่าไงเดี๋ยว ม้าเหรอ กวาง เออ น่าจะเป็นกวางมากกว่านะ มา มาลองใช้กันดีกว่า นี่ ช่องนี้ skill กดใช้ นี่ เราก็จะใช้ได้เลย เพราะว่าน้องกวางสายฟ้าเราเนี่ย เป็นธาตุสายฟ้ากับธาตุดินนะ โอเค นี่ แล้วเราก็มาเปลี่ยน skill กันเนี่ย ล้อโคลนระดับ B เห็นไหม เอามาใส่แทน ลากมาใส่ได้เลยนะ การเรียน skill นี้ไม่มีผลอะไรนะ แล้วก็ skill แรกเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ ไอ้ที่มันแปลว่ากุญแจมือเนี่ย ภาษาไทยก็ยังแปลแปลกๆอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค แล้วก็ไปดู map ต่อไปกันดีกว่า ปึ๊บ ต่อไปเป็น map ที่สาม นี่ไง เป็นการ อีโว แล้ว อีโว หรือว่าวิวัฒนาการนั่นเอง ไม่ได้วิวัฒนาการตามเวลนะทุกคน ต้องมาปลด map นี้ก่อน แล้วก็ต้องมีวัตถุดิบในการ อีโว ด้วยเนี่ย ต้องใช้หินนี้ประมาณ สองร้อย อัน ซึ่งการ อีโว แต่ละตัวละครเนี่ยมันใช้หินที่ต่างกันนะ บางตัวก็ใช้เป็นหิน อีโว ระดับสูงกว่านี้สีม่วง อ่ะ ถ้าถามว่าได้ยังไงแล้วก็ มันก็ได้จากการตีมอนทั่วๆไปตายนี่แหละ drop อันนึงได้ประมาณนี้นะ มา ต่อไป map นี้ นี่เรามาดูแบบนี้กันดีกว่า แบบนี้จะเป็นบ้านของสัตว์นั่นเอง ก็คือเราเนี่ยจะเอาสัตว์ที่สัตว์ที่เราจับได้เนี่ยนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นน่ะ ก็เอามาย่อยตรงนี้ได้เลย อ่ะ โอเค ผมยังไม่มีวัตถุดิบนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตีแล้วเราก็จับให้ เอามาย่อยเลยแล้วกัน มาลองดู โอเค ก็ปล่อยให้มันตีไป เนี่ยเห็นไหม skill มันก็ไม่ได้อลังการมากนะ แต่มันก็หนุกดีอะ เพลินๆเนี่ย นี่ โอเค ตายแล้ว ดูสิว่าจะจับได้ในตาแรกเลยหรือเปล่า มีโอกาสหลุดด้วยนะทุกคน ยิ่งเราใช้ตัวคิวบ์ดีเท่าไหร่ มันก็โอกาสจับที่จะดีขึ้นมากเท่านั้นนะ โอเค จับได้เลย โอเค ดวงดีเนี่ย มีโอกาสหลุดนะ <laughs> ยิ่งบอลระดับแรกด้วยนะ มา นี่ แล้วก็มาส่วนนี้ย่อย เขาบอกว่าคุณแน่ใจนะ ว่าจะส่งไอตัวคิวบ์ตัวเนี้ย ไปใส่ที่พักของมัน ซึ่งมันจะหายไปตลอดกาล เลือกดีๆนะทุกคนอย่าเลือกผิดนะ เนี่ย แล้วเราก็จะได้คิววิวัฒนาการ สิบ อัน ซึ่งไม่แน่ใจว่าสุ่มหรือเปล่านะ เนี่ย จะได้ส่วนนี้มา คิววิวัฒนาการแล้วก็เอามาให้ครบจำนวนแล้วก็ไป อีโว สัตว์เลี้ยงของเราได้เลย โอเคนะ เออ ลืมเลย จะบอกเคล็ดลับนิดนึง ไอตัววัตถุดิบในการ อีโว เนี่ย เราได้จากการล็อกอินด้วยนะ ที่เป็นรูปกล่องของขวัญซ้ายมือบนเนี่ย โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของสเปรย์ผสมพยาบาลกัน นี่เราสามารถเติมสเปรย์ ผสมพยาบาลได้ที่ตรงนี้นะ ตอนแรกเป็น ยี่สิบสามทับยี่สิบห้า ตอนนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า แล้ว นี่เห็นไหม นี่เติมได้ตลอดไม่เสียอะไรเลย นี่ก็จะเป็นร้านค้า เห็นไหม แล้วก็จะมีคิวบ์ที่ต่างกัน คิวบ์ระดับ ultra ก็จะสูงสุด แต่ราคาก็จะแบบ อื้อหือ แพงมาก โอเคนะ นี่ส่วนอันนี้ Master Cube ก็คล้ายๆกับ Master Ball นั่นแหละ จับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นี่ได้จากส่วนนี้เหมือนกัน ได้จากกล่องของขวัญประจำวัน ล็อกอินครบเวลาแล้วได้รับไปเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซดาเพิ่มตังคูณสอง อันนี้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ซึ่งเพิ่มประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะ ให้รีเวลด้วย คุ้มนะทุกคนเวลขึ้นไวมาก อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ต่างๆ ผลไม้เพิ่มเลือด เพิ่มค่าต่างๆ เพิ่มค่า Attack Defense เพิ่มค่าแม่นยำ เพิ่มค่าหลบหลีกอะไรประมาณนี้นะ เราสามารถกดใช้ได้ในระหว่างการต่อสู้เลย มันจะเป็นแท็บเมนูให้เลือกตรงกลางข้างล่างอะนะ โอเค อย่า อย่าลืมกดใช้กันด้วยนะทุกคน ก่อนที่เราจะผ่านด่านได้เนี่ย มันยากเหมือนกันนะผมว่า กดใช้ยาบ้าง กดใช้เพิ่ม Defense บ้างเงี้ย ให้มันตายยากขึ้นนะ เอาเลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชม TCCWILLPLAY มากเลยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบายครับ